คลิปนี้นะครับก็อยากจะมาเตือนพวกเรานะครับว่าระวังนะครับอย่าทำ3เรื่องนี้หากไม่อยากเจ็บตัวหนักจากตลาดหุ้นไทยนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็ เรียกว่ามีการปรับตัวลงมานะครับประมาณ 30% บวกลบนะครับอยู่แถวๆนี้นะครับล่วงมาตั้งแต่ประมาณ 1,700 นะครับลงมา 1,100 นะครับตอนนี้ก็ยืนอยู่ประมาณ 1,200 จุดเนาะแต่ต้องบอกว่ามีหลายคนที่พอร์ตลงหนักกว่าเซ็ตนะครับร่วงไปหนักกว่าเซ็ตมากๆอย่างเช่นเซ็ตเนี่ยอาจจะลงประมาณ 30% นะครับแต่พอร์ตส่วนตัวของพวกเราเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะลงไปถึง 70% เลยก็มีบางคนลงไปถึง 80% ก็มีนะครับนะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับช่วงเวลาอยู่กับหุ้นที่เราเลือกด้วยนะครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์พวกเราฟังในวันนี้ก็คือว่าทำอย่างไรนะครับเราถึงจะหลีกเลี่ยงการเจ็บตัวหนักจากตลาดหุ้นได้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ผมแชร์ในวันนี้นะครับจะทำให้พวกเราไม่ขาดทุนเลยนะครับไม่ใช่นะแต่เราจะเจ็บตัวเต็มที่ก็คือพอๆกับเซ็ตอย่างเช่นเซ็ตลง 30 เราก็ลบประมาณ 30 หรือถ้าในกรณีที่ดีกว่านั้นนะครับเซ็ตลง 30 เราอาจจะลบอยู่ประมาณ 20 หรือลบประมาณ 15% ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองมาดูกันเลยนะครับมี 3 เรื่องครับที่อยากให้พวกเราระวังเรื่องแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นชนวนเป็นต้นเหตุเลยดีกว่าที่อาจจะทำให้เราหลุดเข้าไปแล้วทำให้พอร์ตเราเจ็บตัวหนักนั่นก็คืออย่าตามข่าวหุ้นข่าวเศรษฐกิจตลอดเวลา ผมเน้นย้ำคำนี้เลยนะอย่าตามข่าวหุ้นข่าวเศรษฐกิจตลอดเวลา เพราะถ้าเราเอาข่าวเศรษฐกิจหรือข่าวหุ้นที่แย่ๆนะเอากรณีแย่ก่อนนะถ้าวันนี้ข่าวออกว่าแย่ เราลองเอาช่วงเวลาของการที่ข่าวออกว่าแย่เนี่ย ไปเช็คกับกราฟหุ้นดูครับ เราจะพบเลยว่า แทบจะเป็นแบบ 90% เลยได้มั้ง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับย้อนหลังผม backtest ย้อนหลังไปประมาณ20 ปีนะ เราจะพบว่าช่วงที่ข่าวเศรษฐกิจออกมาแย่ กราฟหุ้นจะอยู่ช่วงต่ำเสมอ ฟังอีกครั้งนะช่วงที่ข่าวเศรษฐกิจออกมาแย่ กราฟหุ้นหรือดัชนีเซ็ตเนี่ยจะอยู่ต่ำเสมอ จะอยู่ตีนเขาเสมอจะไม่ใช่อยู่ในช่วงที่เป็นยอดเขา และในทางกลับกันเมื่อไหร่ที่มีข่าวเศรษฐกิจดีๆเศรษฐกิจเติบโต เป็นประวัติการณ์นู่นนี่นั่น เอาไปพลอตกับกราฟดัชนีเซ็ตได้เลยครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่หุ้นหรือดัชนีเซ็ตอยู่ช่วงยอดเขาเสมอ และไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นไทยเท่านั้นนะครับตลาดหุ้นต่างประเทศตลาดหุ้นอเมริกาตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้น ที่ไหนก็แล้วแต่ แทบจะเป็นแบบนี้ 90% เลยนั่นหมายความว่าเราค่อนข้างเชื่อถือได้เลยนะในกับเรื่องนี้นะครับถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไร ลองย้อนไทม์ไลน์ชีวิตเรากลับไปดู ช่วงไหนเศรษฐกิจแย่ลองเปิดดูซินะปีต้มยำกุ้ง ปี Hamburger Crisis ปีน้ำท่วมปี 54 ปีอะไรก็แล้วแต่ลองเอาไปพอดดูครับ ช่วงที่เศรษฐกิจมันแย่จริงๆอ่ะลองไปดูซิว่าอยู่จุดไหน แล้วก็ลองดูซิว่าตอนที่เศรษฐกิจมันดีมากๆ เฟื่องฟูมากๆเนี่ยเป็นช่วงเวลาไหน แล้วเอาไปเทียบกับดัชนีเซ็ตครับ เราจะเห็นภาพแบบที่ผมเห็นในวันนี้เช่นเดียวกัน นะครับ เรื่องที่ 2 ที่ระวังว่าอย่าทำนะครับ นั่นก็คือการ all in all in หมายความอะไร หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าเอาเงินทั้งหมดใส่เข้าไปในพอร์ตหรือซื้อหุ้นทั้งหมด 100% นะ แต่คำว่า all in ของผมหมายความว่า การเอาเงินใส่ไปในหุ้นเพียงไม่กี่ตัว เช่นไปใส่แค่หุ้น 1 ตัว ใส่หุ้น 5 ตัว หรือใส่หุ้น 10 ตัวสำหรับผมผมมองว่ามันยังเสี่ยงเลยนะครับ เพราะเคยทำมาแล้วไม่รอดนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าการ all in ในหุ้น 1 ตัวเสี่ยงมากๆครับ ถ้าเราถูกมันก็ดีไปถูกปะ แต่ประเด็นคือถ้าเราซื้อ all in เข้าไป สมมติเรามี 10 ล้านเราใส่ไปหุ้นตัวเดียวเลย แล้วเกิดอยู่ดีๆ วันหนึ่งอ่ะอย่าลืมนะ ตลาดหุ้นไทยครับ มัน floor to ceiling เนี่ยมันบวก 30% หรือลบ 30% ก็ได้คำถามคือถ้าเกิดเราแจ็คพอต ใส่เงิน 10 ล้านเข้าไปในหุ้น 1 ตัว เราคิดว่าเราทำการบ้านมาดีมากแล้ว มันสุดยอดมันที่สุดละ ใส่ไปปุ๊บ แต่มีเหตุไม่คาดฝันครับ เกิดข่าวไม่ดีอะไรสักอย่างขึ้นมานะหรือหุ้นมันร่วงขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ แล้วเรารู้สาเหตุทีหลัง แต่วันนั้นมันติดฟลอร์เลย ลบมา 30% 10 ล้านเราเหลือ 7 ล้านนะครับ มันจะหายไป 3 ล้านทันที ถูกไหม คือบางทีอ่ะ หลายคนที่ all in เพราะคิดถึงแต่เขาเรียกว่าคิดถึงแต่ด้านที่จะได้ เฮ้ยฉันวันนี้ฉันใส่ 10 ล้าน ถ้าฉันกำไร 50% ฉันได้ 15 ล้าน มันกลายเป็น 15 ล้าน อะไรแบบนี้ คือคิดแต่ทางบวกไง แต่อย่าลืมครับ เหรียญมี 2 ด้านเสมอ นะ เน้นย้ำต้องตั้งสติให้ดีเลย เวลาเราจะลงทุนเนี่ย เหรียญมี 2 ด้านเสมอนะเว้ย นึกออกไหม แล้วหุ้นมันก็มี 2 ด้านเสมอ มันมีทั้งบวกมีทั้งลบ เพราะฉะนั้น แนะนำนะครับ อย่า all in เด็ดขาด อย่า all in เด็ดขาด ถ้าเราไม่อยากเจ็บตัวหนักจากตลาดหุ้นไทย นะกระจายความเสี่ยงออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ยิ่งมากเท่าไหร่ พอร์ตคุณยิ่งแข็งแกร่ง มากจำนวนมากแล้วก็ต้องเท่ากันด้วยนะ ปริมาณแบบพอๆกันด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่า99 ตัวนะครับ มีตัวละพันนะ แต่ว่าไออีกหนึ่งตัวที่มีอ่ะโอ้โหมีแบบเต็มพอร์ตเลยนะสัดส่วนมันไม่ได้นะครับนะสิ่งที่ผมแนะนำว่า maximum สุดเต็มที่สุดๆแล้วนะ ผมว่าไม่ควรเกินสัก 5% ไม่ควรเกิน 5% ของพอร์ต แต่ส่วนตัวผมเองอ่ะผมกระจายอยู่ประมาณแค่ไม่เกิน 3% ของพอร์ต นั่นหมายความว่า ถ้าเรามีเงิน100มีเงิน 100% เราจะกระจายไปตัวละ 3% นะครับเราจะได้ประมาณสัก33ตัว หรือกระจายมากกว่านั้นนะครับส่วนตัวผมก็กระจายมากกว่านั้นนะบางตัวคืออาจจะไม่เท่ากันบ้างเพราะในช่วงเวลาแต่ละช่วงเนี่ยเงินเราไม่เท่ากันนึกออกไหมเงินเราเข้ามาไม่พร้อมกันที่จะลงทุนบางทีช่วงนี้เอ้ยมีเงินมีโบนัสเข้ามาก็เอาไปลงทุนช่วงนี้ไม่มีก็ไม่ได้ซื้อนะมันก็เลยทำให้สัดส่วนในหุ้นในพอร์ตเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันก็ได้แต่ fix ไว้ว่าแต่ละตัวไม่เกิน 3% แล้วพอร์ตเราจะปลอดภัยแข็งแกร่งมากๆครับ มันจะไม่เห็นตอนที่ขึ้นนะแต่มันจะเห็นตอนที่ลง หมายความว่าถ้าหุ้นลงเนี่ยพอร์ตเราจะปึ๊กเลย มันจะลงพอๆกับเซ็ตหรือน้อยกว่าเซ็ต แต่จริงๆเวลาขึ้นมันก็เห็นนะแต่มันเทียบยากนิดนึงไงมันอาจจะแบบไม่ได้เห็นแบบชัดเจนขนาดนั้นเพราะว่า ถ้าคน all in ในหุ้น1ตัวกับคนที่กระจาย30ตัว40ตัวเนี่ยยังไงเวลาขึ้นของ 30-40 ตัวเนี่ยมันอาจจะไม่มากเท่ากับการ all in 1ตัวแล้วถูกต้องนะครับไม่มีทางครับ all in 1ตัวแล้วถูกต้องเนี่ยยังไงก็กำไรมากกว่าแต่ประเด็นคือมันเสี่ยงมากกว่าไง เวลาร่วงมันก็ร่วงมากกว่านั่นหมายความว่าพอร์ตอาจจะสวิงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงผ่านไป10ปีก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในกรอบเดิม แต่การกระจายลงทุน 30-40 ตัวเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มันขึ้นแล้วค้างขึ้นแล้วค้างขึ้นแล้วย่อหน่อยแต่ก็ขึ้นต่อนึกออกไหมพอระยะเวลาผ่านไป10ปีเนี่ย ไอคนที่ all in เนี่ย ถ้าถูกตัวอาจจะพุ่งไปเลยนะแต่ถ้าผิดแล้วเกิดขาดทุนหนักสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาอาจจะอยู่แค่จุดนี้ นะเขาเริ่มต้นจากจุดนี้ผ่านมา10ปีเขาอาจจะอยู่จุดนี้แต่ไอคน ที่กระจายลงทุนเนี่ยนะครับแล้วทบต้นลงทุนไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือณวันนี้ลงทุนเขาอาจจะอยู่จุดนี้ครับ พอผ่านเวลามา5ปีอาจจะอยู่ต่ำกว่าก็ได้แต่พอ10ปีเขาอาจจะพุ่งขึ้นไปสูงเลยได้มันจะเป็นลักษณะของกราฟของ X เขาเรียกว่า exponential คือมันจะ ฟู แล้วก็ไปชันตอนท้ายนะครับแต่คนที่ all in เป็นไงครับอาจจะแบบปัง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 พุ่งขึ้นเป็นจรวดเลยก็ได้นะหรืออาจจะดิ่งลง <laughs> เป็นจรวดที่แบบดิ่งลงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเจ็บตัวหนักห้าม all in เด็ดขาดนะครับและเรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องที่สำคัญมากนั่นก็คือ อย่าทำการเปิดสตรีมมิ่งทุกวัน อย่าเปิดสตรีมมิ่งไอในมือถือเราเนี่ยเพื่อเช็คพอร์ตหุ้นว่าวันนี้ฉันกำไรเท่าไหร่เอ้ยได้ข่าวมาหุ้นขึ้นได้ข่าวมาหุ้นลงไปเปิดดูพอร์ตซะหน่อยซิพอร์ตลงเท่าไหร่พอร์ตขึ้นเท่าไหร่ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะในเชิงจิตวิทยาแล้วเนี่ย ผมใช้คำว่า จิตใจเราอะพอมันเห็นตัวเขียวพอมันเห็นตัวแดงอะ มันสวิงไปแล้วใจมันไปในทางใดทางหนึ่งแล้วไม่แดงก็เขียวมันจะไปแล้วพอไปปุ๊บเราจะเครียดพอเราเครียดปุ๊บสิ่งเกิดขึ้นครับ สติเราจะหาย อารมณ์เราจะครอบงำ แล้ว การวิเคราะห์หรือทำอะไรด้วยเหตุหลักของเหตุและผลน่ะประสิทธิภาพตรงนี้เราจะต่ำลง พอเหตุและผลเราเริ่มไม่มีเป็นไงครับ เราทำตามแต่อารมณ์ให้อารมณ์ครอบงำ ผลตอบแทนหรือผลลัพธ์ที่ออกมาครับไม่มีทางดีแน่นอนนะครับผมแนะนำว่าให้เปิดดูสตรีมมิ่งเนี่ยแค่เดือนละครั้ง หรือวันไหนหรือช่วงเวลาไหนที่เรามีเงินพร้อมมีเงินเข้ามาหรือมีกระสุนเพิ่มที่จะเข้าไปลงทุนเข้าไปซื้อหุ้นได้ช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาแห่งการเปิดสตรีมมิ่งเป้าหมายเดียวของการเปิดสตรีมมิ่งคือเปิดเข้าไปเพื่อที่จะทำการกดซื้อหรือกดขายนั่นหมายความว่าการทำการบ้าน ต่างๆในการลงทุนเราทำนอกสตรีมมิ่งนะครับเราทำจากการเปิดงบการเงินในเว็บ set.or.th หรือจะเป็น Settrade ก็ได้เราทำการเช็คกราฟหุ้นใน TradingView ก็ได้ ในอะไรก็แล้วแต่ใน eFin ใน Aspen อะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับ เราทำการบ้านนอกสตรีมมิ่งครับสตรีมมิ่งมีหน้าที่ในการกดซื้อกด buy and sell เท่านั้น ไม่ได้มีหน้าที่เข้าไปนั่งดูเราไปนั่งดูนั่งลุ้นตัวเลขเนี่ยมันไม่ขึ้นไม่ลงนะ มันไม่ได้แบบเอ้ยเข้าไปดูบ่อยๆแล้วตัวเลขจะขึ้นเข้าไปดูน้อยๆแล้วตัวเลขจะลงไม่ใช่นะครับการบ้านหรือเวลาที่เราต้องใช้ไม่ได้อยู่ในสตรีมมิ่งครับแต่อยู่นอกสตรีมมิ่ง นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำมากกว่านะครับระวังนะครับอย่าเปิดสตรีมมิ่งทุกวัน maximum สำหรับตัวผมเดือนละครั้งนะครับจริงๆปกติไม่แทบไม่ดูทุกเดือนด้วยนะประมาณสัก3เดือน6เดือนมาดูครั้งหนึ่งด้วยซ้ำนะครับแล้วเราใช้ชีวิตข้างนอกครับหาเงินข้างนอกเอาเข้ามาใส่ตลาดหุ้นหาเงินข้างนอกเอาเข้ามาสะสมซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มสร้างพอร์ตปันผลเพิ่มแบบนี้ต่างหากครับพอร์ตถึงจะโตนะก็ฝากแนวคิดตรงนี้ไว้เอาไปแชร์กันได้นะครับบอกให้คนที่เรารักได้ทราบเรื่องเหล่านี้นะครับอย่างน้อยมันน่าจะป้องกันการขาดทุนหนักๆของพวกเราได้นะครับก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมนะครับเป็นโค้ชส่วนตัวด้านการลงทุนแบบ Super VIP นะครับตอนนี้นะครับผมมีโปรแกรมที่ชื่อว่า ICP Plus นะครับเป็นโปรแกรมสำหรับนักลงทุนรายใหญ่นะครับที่มีพอร์ตการลงทุนตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปนะครับสิ่งที่พวกเราจะได้รับจากคอร์สนี้นะครับคือการที่ผมจะทำการ auto scanning หุ้นให้นะครับไม่ต้องเสียเวลาคัดหุ้นด้วยตัวเองนะครับอัปเดต next plan นะครับให้พวกเราได้เห็นเลยนะครับทันข่าวทุกเหตุการณ์ล่วงหน้านะครับว่าในสถานการณ์ตลาดหุ้นต่อไปจะเป็นยังไงการคาดการณ์ตลาดเนี่ยของผมมองเป็นมุมมองไหนบ้างนะครับมีการให้บุฟเฟ่ consult นะครับซึ่งพวกเรานะครับสามารถปรึกษาผมส่วนตัวได้แบบไม่จำกัดเวลานะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับและยังมีการออกแบบแผนการลงทุนเฉพาะตัวให้กับพวกเรานะครับที่เรียกว่า Super Planner นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าพวกเรามีสินทรัพย์มีอะไรยังไงอยากให้ผมช่วยออกแบบให้นะครับผมจะช่วยดีไซน์ให้เข้ากับเป้าหมายของแต่ละคนเป็นแบบรายบุคคลเลยนะครับและในระหว่างทางที่เราอยู่ด้วยกันนะครับจะมีการ check up นะครับตรวจสุขภาพการลงทุนให้กับพวกเราทุก3เดือนนะครับและสุดท้ายครับผมจะช่วยวิเคราะห์ทรัพย์สินทุกชนิดนะครับในมือที่พวกเราถืออยู่นะครับที่เรียกว่า Wealth Analysis นะครับ นี่เป็น6ข้อนะครับที่พวกเราจะได้รับจากคอร์ส ICP Plus นี้นะครับ คอร์สนี้จะช่วยอะไรพวกเราได้บ้างนะครับ ตามนี้เลยครับ ป้องกันการติดดอยได้ 100%นะครับ ผมยืนยันว่า 100%เลยนะครับ ปันผลสม่ำเสมอเฉลี่ยปีละ 4-5% Capital Gain ระยะยาวเฉลี่ยปีละประมาณ 10%บวกนะครับ พอร์ตพวกเราจะมีความเสถียรนะครับ ค่อยๆเติบโตแบบมั่นคงนะครับ ไม่ใช่การโตแบบหวือหวานะครับ ปีนี้กำไรขาดทุนสลับกันไปมาไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะครับ ผมสามารถตอบได้ทุกปัญหาด้านการลงทุนนะครับ แล้วก็จะเป็นการครอบคลุมการบริหารสินทรัพย์ทั้งระบบเลยนะครับทีนี้ครับผมอยากให้มาดูตัวอย่างผลการลงทุนแบบ ICP Plus นะครับต้องบอกว่าเป็นกลยุทธ์การลงทุนแบบหุ้นปันผลผสมกับหุ้นตีนเขานะครับผมยกตัวอย่างมาในภาพที่เห็นนะครับเป็นพอร์ตส่วนหนึ่งของครอบครัวผมนะครับอันนี้นับเฉพาะปี 2020 เท่านั้นนะครับถ้าเราเห็นเส้นกราฟเนาะตัวสีเหลืองด้านล่างนะครับคือ SET Index นะครับว่าดัชนีเซ็ตเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวเส้นสีม่วงๆนะครับด้านบนที่เป็นเส้นเข้มเนี่ยมันเป็นผลตอบแทนการลงทุนนะครับที่รวมทั้ง Capital Gain และก็ปันผลอยู่ด้วยกันแล้วนะครับซึ่งเราจะพบว่าระยะเวลาผ่านไปใน 1 ปีปี 2020 เนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปีนะกำไรของพอร์ตนี้นะครับบวกรวมอยู่ที่ 16.26% นะครับในขณะที่ SET Index ครับติดลบ 8.26% นะครับถัดมาครับปี 2021 นะครับกำไรบวก 41.97% แต่ SET Index นะครับบวกแค่ 14%เท่านั้น นะปี 2022 ครับเทียบเป็นรายปีเลยนะกำไรบวก 5.5% นะครับเป็นปีที่ลงทุนยากมากถูกไหมแต่ SET Index บวกอยู่แค่ 0.67% นะครับ และล่าสุดครับปี 2023 เป็นปีที่ถือว่าการลงทุนยากมากที่สุดนะผมบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าผมไม่ขาดทุนนะผมก็ยังคงขาดทุนนะครับพอหักลบกันแล้วเนี่ยกำไรเนี่ยไม่เรียกว่ากำไรดีกว่าเรียกว่าขาดทุนนะครับลบ 6.12% นะครับแต่ในขณะที่ SET Index นะครับติดลบสูงถึง 16.94% นะครับนั่นหมายความว่า performance ของผมในทุกๆปีนะที่นับ year to year เนี่ยตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีเราจะพบว่า พอร์ตการลงทุนของครอบครัวผมเนี่ยที่เป็นการลงทุนแบบ ICP Plus นะครับจะดีกว่า Set Index ถึงประมาณ 3 เท่าในทุกๆปีนะครับแต่ต้องแบบเป็นระยะยาวนะคืออันนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเป็น year to year แบบการลงทุนไว้ซื้อต้นปีปุ๊บปลายปีปุ๊บจบชนะ 3 เท่านะครับแต่มันเป็นการลงทุนระยะยาว 2 ปี 3 ปีผ่านมาปุ๊บผลตอบแทนมันถึงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในปีแรกๆในการลงทุนนะครับปีที่ 1 ปีที่2เนี่ยผมอาจจะบอกเลยว่าเฮ้ยเราอาจจะเสมอตัวกับตัวเซตนะครับหรืออาจจะดีกว่าเซตนิดนึงนะครับแต่สุดท้ายแล้วพอเข้าปีที่ 3 4 5 ปุ๊บเนี่ยผลตอบแทนเราจะพุ่งปี๊ดเลยนะครับ มาดูครับนี่คือผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับตั้งแต่ก่อนโควิดนะก็คือตั้งแต่ 2020 นะครับถึงปัจจุบัน 2023 นะครับกำไรรวมทั้งหมดของพอร์ตนี้นะครับอยู่ที่บวก 63.60% หรือเฉลี่ยปีละ 15.9% หรือเกือบ 16% ขณะที่ถ้าเราไปดู SET Index นะครับผ่านมาเกือบ 4 ปีเนี่ยขาดทุนมากถึงลบ 12% นะครับลบ 12% เทียบกับบวก 63% ต่างกันไม่ใช่แค่ 3 เท่าตัวนะครับในระยะยาวเห็นไหมมันจะสูงมากกว่านั้นมากถ้าเราซื้อหุ้นแล้วถือได้นานมากพอเข้าใจรอบหุ้นผมรับรองครับว่าผลตอบแทนแบบนี้จะเกิดขึ้นกับพวกเราอย่างแน่นอนนอกจากนี้ครับก็ยังมีพี่ๆหลายคนนะครับที่เป็นสมาชิก ICP Plus เนี่ยก็ได้บอกผมไว้อย่างนี้นะว่าหลังจากเลิกดื้อนะครับแล้วทำตามสูตรตามที่ผมบอกเนี่ย 100% นะพอร์ตเนี่ยโตขึ้นเป็นบวก 22% นะครับไม่รวมปันผลปีนี้อีกนะ กองทุนนะครับที่เคยซื้อนะติดลบกันเนี่ยปันเนี้ยผมเชื่อว่าเกิน 40% แล้วนะแต่พอร์ตของตัวเองที่ลงทุนตามแบบ ICP Plus เนี่ยยังเขียวมากนะครับแม้เซ็ตจะลงแรงๆก็ตามนะ อันนี้ครับนี่คือผลของการกระจายลงทุน 40-50 ตัวครับยิ่งกระจายเยอะพอร์ตยิ่งแข็งแกร่งเห็นไหมมันไม่ใช่อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างดีเลยนะฮะใครบอกว่าเฮ้ยลงทุนน้อยตัวผมยืนยันครับกระจายมากตัวพอร์ตดีกว่าเยอะผลตอบแทนสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายเราจะดีกว่าเยอะครับแล้วก็ถ้าสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเข้าโปรแกรม ICP Plus แบบนี้นะครับผมมีราคาพิเศษให้สำหรับ FC Shopkrabb นะครับก็จะมี 2 โปรแกรมนะเป็นการเหมาจ่ายนะครับ1ปี 250,000 บาท หรือจะเหมาจ่ายเป็นแบบ 3 ปีนะครับ 450,000 บาทนะครับซึ่งจะเฉลี่ยเหลือปีละประมาณ 150,000 เท่านั้นนะครับและยังมีแถมโบนัสพิเศษให้อีก 6 อย่างนะครับผมจะมีการสอนครับการสร้างพอร์ตหุ้นแบบ low risk high return ต้องทำอย่างไรใช้แนวคิดแบบไหนนะครับมีวิดีโอความรู้เชิงลึกในการลงทุนมากกว่า 20 คลิปนะครับได้สิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่ผมดูแลตอบคำถามเองโดยตรงนะครับได้สิทธิ์เข้า Zoom Meeting นะครับที่มีการจัดพูดคุยกันแบบสดๆนะครับแล้วสิ่งสำคัญนะครับยังได้รับสิทธิ์ private meeting อีก 1 ครั้งนะครับมาเจอกันแบบตัวต่อตัวเลยนะครับนะอันนี้ผมให้สิทธิ์ 1 ครั้งต่อปีได้เลยนะครับและนอกจากนั้นครับยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับที่ในอนาคตที่จะตามมานะครับรวมมูลค่าตรงนี้มากกว่า 200,000 บาทนะครับคอร์สนี้นะครับผมรับสมัครจำนวนจำกัดนะครับเราก็ต้องขอสงวนสิทธิ์นะครับสำหรับนักลงทุนรายใหญ่นะที่มีพอร์ตตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะยังไม่ได้เปิดรับณเวลานี้นะครับแล้วคนที่จะเข้าคอร์สนี้ได้นะครับจะต้องผ่านเกณฑ์การคัดกรองความเหมาะสมจากผมโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นก่อนเข้าคอร์สทุกคนนะครับหรือใครที่สนใจก็แล้วแต่นะครับกรุณาโทรมาคุยกับผมเบื้องต้นก่อนนะครับหรือแชทไลน์มาถามก็ได้ตาม ID ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับเพราะว่าคอร์สนี้ไม่ได้รับทุกคนนะครับจะรับคนที่ใช่แล้วมีแนวทางแนวคิดแบบเดียวกันเท่านั้นนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อตามช่องทางติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปการลงทุนดีๆแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือแนะนำบอกต่อเพื่อนที่เรารู้จักที่เรารักนะครับให้ได้ทราบข้อมูลเหล่านี้กันด้วยนะครับ หวังว่าคลิปใดคลิปหนึ่งของผมนะครับจะช่วยให้พวกเราเนี่ยมีพอร์ตการลงทุนหรือผลตอบแทนที่ดีขึ้นในอนาคตได้ไม่มากก็น้อยนะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ